รีวิวเครื่องเล่นเทปใบ้นะครับ เป็นยี่ห้อ Lo-D ก็คือเป็นของ Hitachi นะครับ ตัวนี้เป็นของ Hitachi Made in Japan แท้นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล D M หนึ่ง Mark ทู นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ใช้ไฟบ้านได้ ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับ แต่ผมจะแถมเป็นไฟ ดี ซี ไปให้นะครับ เป็น สิบสอง โวลต์ ซื้อไปเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับสำหรับ ดี ซี ส่วนไฟ เอ ซี นะฮะเป็นต้องมีหม้อแปลงนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ผมไม่ได้แถมไปให้นะฮะ เพราะว่าต้องมีหม้อแปลงของไฟร้อย ห้ามเสียบไฟบ้านตรงนะสำหรับ เอ ซี นะครับ สำหรับไฟ ดี ซี ที่แถมให้เนี่ยก็คือใช้ได้เลยนะครับ ตัวผมจะแถมลูกนี้ให้นะครับ ซื้อไปเริ่มแรกก็เสียบใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานเต็มระบบนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่ให้ทั้งระบบเลยนะครับ นะฮะมันจะฝืดนิดนึงนะฮะหม้อแปลงใหม่มากนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนหม้อแปลงใหม่ให้เลยนะครับ ด้านข้างจะมี line in line out นะครับแล้วก็ I อาร์ เอฟ นะครับตัวนี้นะครับสำหรับหม้อแปลง ดี ซี ที่แถมให้เนี่ยฮะนะครับสำหรับหม้อแปลงที่แถมให้เนี่ยซื้อไปเสียบตรงบ้านเราได้เลยนะฮะหม้อแปลงตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าใครใช้ไฟ เอ ซี ต้องมีหม้อแปลงนะเป็นไฟร้อยนะครับตัวนี้นะครับ แต่สำหรับตัวนี้สะดวกกว่านะฮะตัวนี้สะดวกกว่าก็เลยแถมไปให้นะครับมี line in line out นะฮะด้านหลังนะครับ อันนี้ผมเสียบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบระบบเทปก่อนนะฮะ แล้วก็ระบบ line in ระบบอัดเทปเดี๋ยว test ให้ดู ตัวนี้รองรับระบบ Dolby System แล้วก็รองรับระบบเทปก็จะมี Metal นะครับ Normal แล้วก็เทปโครมนะครับ ทุกอย่างเต็มระบบนะครับ ไฟ แอล อี ดี ทุกอย่างติดเริ่มต้นเสียบหม้อแปลงด้านหลังนะ กดปุ่ม power ไฟ power ปิดนะติดนะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินนะฮะ เดี๋ยวผมทดสอบอัดก่อนดีกว่า แล้วรุ่นนี้ eject ปุ๊บ ปุ่ม eject อยู่ตรงนี้นะ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดใช้งานง่ายนะฮะ ถาดมันก็จะสไลด์ออกมาอย่างนี้นะ ใช้งานง่ายนะครับ ม้วนเป็นใส่แบบคว่ำนะครับนะฮะเดี๋ยว test ระบบ line in นะครับ ผมจะต่อจาก Walkman เครื่องนี้นะครับ มันจะไม่ได้ยินเลยนะครับ นอกจากเราต้องกดอัด มันออกแบบมาให้อัดนะครับนะครับ อันนี้เป็น volume line in ก็คือ volume พวก record จะแยกซ้ายขวานะครับเนี่ยจะบอกอยู่ L L ใน R นอกนะครับ จะแยกซ้ายขวา volume ตัวนี้จะหมุนได้สองทั้งข้างในและข้างนอก มันจะแยกซ้ายขวา จะเอาเสียงตัวไหนนะครับนะฮะจะมี Input ไมค์นะซึ่งจะเป็นไมค์ตัวนี้สำหรับเราจะ line in เราก็ดันออกนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกหมดนะครับ ใช้ง่ายนะฮะ อันนี้เป็นระบบ Dolby เอ็น อาร์ นะครับ ส่วนเทปเราจะเลือก Chrome Metal หรือว่า Normal นะ ถ้าม้วนธรรมดาให้เลือก Normal นะครับ ถ้าใครมีม้วน Metal ก็เลือก Metal ไปนะครับ แล้วก็ใครมีเทปโครมนะฮะ ซี อาร์ โอ สอง นี่ก็เลื่อนมานะฮะตัวนี้ eject ตัวนี้หูฟังเป็นแบบ หกจุดสาม นะครับ แบบรูใหญ่ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเรากด stop ปุ๊บเสียงก็จะตัดออกนะครับ มันออกแบบมาไว้ให้อัดนะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดนะครับ เปลี่ยนสายพานใหม่ทั้งระบบนะครับ ข้างบนมีบล็อกไดอะแกรมให้ด้วยนะครับ ด้านบนฝาเครื่องนะฮะ เครื่องเป็นเหล็กล้วนๆ แล้วก็มีอลูมิเนียมนะครับ ด้านหลังเป็นเหล็ก ข้างหน้าจะเป็นอลลอยนะฮะ แจ็คเป็น อาร์ อี ซี นะครับ แล้วแต่จะ mix ไปใช้ อาร์ อี ซี to เอ ยู เอ็กซ์ อะไรก็ได้นะครับ แจ็คผมไม่ค่อยแน่นนะฮะ อันนี้คืออัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะฮะ ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ กด stop นะฮะ แล้วผมก็กด pause นะครับ ถอดออกนะครับ ปึ๊บ นะฮะ ขออนุญาตปิดเครื่อง แล้วมาลองฟังดูนะครับ กอซ้ายนะครับ กอซ้ายได้ปกติเลขเคาน์เตอร์เดินนะครับ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะฮะ นะครับ ตัวเทปใบ้เนี่ยมันจะไม่มี volume control นะ volume control ได้เฉพาะ record นะครับ อันนี้เป็นม้วนธรรมดานะฮะ กอขวาก็ได้นะฮะ แต่จะได้บางม้วนนะครับ กอขวาเนี่ยฮะ แต่ส่วนมากใช้แค่กอซ้ายนะครับ กอขวาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่กอซ้ายได้ปกตินะฮะ กอขวาจะได้บางม้วนนะครับ บางม้วนเท่านั้นนะครับ เนี่ย อันนี้กอขวา ในเคาน์เตอร์นะครับ กอขวาเนี่ยฮะ ถ้าม้วนไม่ฝืดมันก็จะได้นะครับ นี่กอได้ปกตินะครับ ส่วนกอซ้ายนี่เต็มระบบนะฮะ ส่วนมากใช้กอซ้ายนะครับ แล้วก็ eject ออก eject ออกปุ๊บมันจะสไลด์ออกอย่างนี้นะครับ ระบบดีมากนะฮะ แล้วก็ฟังเทปนะครับ อันนี้เป็นม้วน normal ผมอยู่ในโหมด normal นะครับ
初めての口づけ
อันนี้ผมต่อไปขยายเครื่องนี้นะฮะ
バラ色の愛の
สำหรับคนที่ดูใน YouTube นะฮะ อยากซื้ออยากขายนะฮะ ซื้อได้ในเพจนี้นะฮะ
愛の花が咲く愛の花
กดซ้ายนะฮะ สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ มีระบบ Dolby นะครับ
閉じれば
เสียงชัดเจนนะครับ
夕焼け
เปลี่ยนสายพานใหม่ให้ทั้งระบบเลยนะครับ
雲よ、私は行きたいふるさと
เข็มเลเวลติด แอล อี ดี เข็มเลเวลติดหมดนะครับ สถานะไฟ record power ติดครบนะครับ
心のまま妹
ตัวเครื่องไม่ใหญ่มากนะครับ
たち浜辺で歌おう。瞳閉じれば眩しい。
Made in Japan นะครับ ปุ่ม pause ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ eject ปุ๊บ ม้วนสไลด์ออก นี่ฮะ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ